สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ พบกับผมนะครับ วันนี้นะครับเรา
จะมา
เผยแผ่บารมีหลวงพ่อขอมแห่งวัดไผ่โรงวัว หรือว่าวัดโพธาราม จังหวัดสุพรรณบุรีกันครับผม วันนี้นะครับเรามีรูปหล่อปั๊มปีพศสองห้าศูนย์ห้าของหลวงพ่อขอมนะครับ เป็นหน้าหนุ่มนะครับ เนื้อทองเหลืองอุดกริ่งนะครับ กิ่งดังนะครับผมนะฮะเรามาดูกันก่อนเลยนะครับว่าเป็นยังไงครับผมดูสีสันนะครับ ดูความสวยงามของรูปหลวงพ่อนะฮะจะเห็นนะครับว่าเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับนะครับ แล้วก็สังเกตนะครับว่าจะมีความคมชัดนะครับ ของตัวตัดนะครับ หรือว่าตัวปั๊มนั่นเองนะครับ จะเห็นได้นะครับว่าข้างข้างล่างใต้ฐานหรือว่าฐานของของรูปหล่อนะครับ จะมีอุดกิ่งไว้นะครับ เป็นการอุดกริ่งนะครับ แล้วจะมีเหมือนกับอ่าการตอกที่เหมือนกับวนวนวนเหมือนกับน้ำวนนะครับ เหมือนกับเราหยดน้ำไปแล้วมีความแผ่กระจายนะครับ หรือว่าเป็นวงกลมนั่นเอง เป็นวงกลมเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมนะ ซึ่งจะได้เห็นนะครับ แต่องค์นี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดก็ต้องขออภัยนะครับผม ซึ่งพระองค์นี้นะครับ ผมได้มาแล้วก็รู้สึกชอบแล้วก็รักนะครับ ผมก็เลยอยากมาเผยแผ่ประสบการณ์บารมีของหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวนะครับ ให้ทุกท่านได้ชมกันครับผมนะนะครับ ก็นะครับเราจะมาพูดเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของวัดไผ่โรงวัวกันนะครับ วัดไผ่โรงวัวนะครับ สร้างเมื่อปีพศสองสี่หกเก้านะครับ เดิมตั้งเป็นสำนักสงฆ์ในพื้นที่ ยี่สิบ ไร่ ต่อมาชาวบ้านไผ่โรงวัว ไปนิมนต์หลวงพ่อขอมจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุในอำเภอเมืองมาเป็นเจ้าอาวาส มีการพัฒนาวัดและขยายพื้นที่ออกไป ในขณะนั้นวัดมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าวัดโพธาราม แต่ชาวบ้านยังคงเรียกวัดไผ่โรงวัวในพศสองห้าสามสาม จึงเปลี่ยนเป็นชื่อวัดไผ่โรงวัวดังดังเดิมนะครับนะครับ ก็วัดไผ่โรงวัวนะครับ เป็นวัดที่มีความสงบนะครับร่มรื่นนะครับ สามารถไปแวะชมแล้วก็สามารถไปไหว้หลวงพ่อได้นะครับ ที่วัดนะครับ หลวงพ่อขอมแห่งวัดไผ่โรงวัวนะครับ ท่านมรณภาพในปีพศสองห้าสามสาม ในวันที่ เจ็ด มกราคม เวลา สิบหกจุดห้าห้า นะครับ หลวงพ่อขอมสิริอายุรวมนะครับ แปดสิบแปด ปี หกสิบแปด พรรษา ครับผม พระท่านจะมีหลาย รุ่นมากเลยครับผม ซึ่งเราก็เอารูปหล่อปีพศสองห้าศูนย์ห้านะครับ มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ วันนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้ถ้าเกิดว่าผมมีอะไรมาใหม่ แล้วผมจะมา อ่า พามาให้ทุกท่านได้ชมกันอีกครั้งนะครับผมนะ ขอบคุณนะครับ สำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับผม สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ